ตอนนี้เป็นอีเวนต์นะคะของ Power Lily ค่ะ ซึ่งตัวนี้เรามีอยู่แล้วแต่ว่าเขาคงจะมาเสนอใช่ปะมาขายของละสิ โอเคมีอยู่ 5 ด่านนะคะของ Power Lily พี่ปุ๊กก็ชอบตัวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าด่านแรกของ Power Lily มันจะเป็นอะไร ให้พื้นพิเศษมา 3 อัน กับ gravestone เพียบเลย ไว้ในนี้ เอานี้ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ตุ้ม ฉันอยากได้ Power Lily เดี๋ยว ซอมบี้มาทางไหน ตุ้ม โอเค เอานี้ใส่ Power Lily มาค่ะ ปึ๊บ ใส่เข้าไป เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน แล้วก็เอา plant food ใส่เข้าไปตรงนี้ โอเค อ่ะ ชนะแน่นอน Power Lily มา Power Lily จะให้ plant food ค่ะ แล้วเราก็เอาใส่ตัว plant food มาใส่ตัวนี้ สุดยอดมาก นี่ไงได้จากซอมบี้ด้วยทุกคน เนี่ยได้จากซอมบี้ก็เยอะ พี่บุ๊กใส่เยอะๆไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลย ยิ่งได้ยิ่งเยอะ <laughs> โอเค ใส่อีกนะ เต็มเลย ระเบิดเต็มพื้นเลย โอเค ปึ๊บ ใส่ไปเรื่อยๆเลย เอ้า ตัวสุดท้ายแล้วนะ เอาไม่ใช่ แฟกสุดท้ายแล้วค่ะ ฮึบ ฮึบ ไป ปึ๊บ อ่ะ แถวสุดท้าย โอ๊ย ตัวสุดท้ายแล้วอะ ชนะเรียบร้อย คือได้ ถ้าได้ plant food เยอะขนาดนี้มันก็สนุกดีนะ รับรางวัลค่ะ ด่านที่2 พี่ปุ๊กว่าเกมของอันนี้มันน่าจะสนุกแน่เลย เพราะมันได้ใช้ plant food ตลอดไง รอบนี้มีกากันทั่วด้วย แล้วก็ตัวบินค่ะ เลเซอร์ ใส่ไปเลย เล็งเวลาหน่อย โอ้ อย่ามาเร็วมาก เฮ้ย ฮึบ เดี๋ยว อุ๊ย หลุดมาตัวหนึ่งอ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาอันไหนดีอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือเลเซอร์มันไม่ค่อยเก่งนะพี่ปุ๊กว่า ฮึบ ฮึบ เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วแถวล่างเนี่ยจะยังไง3ชั้นเลย ทุกคน โอเค โอ้เลเซอร์ต้องใช้แถวล่างอะ โอ้ยกากระทัวมาแถวบน เลเซอร์แตก โอ้ยตายแล้ว เลเซอร์แถวบนอีกรอบนึง เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคมา งั้นพูดมา อ่ะดักไว้ อ่ะไว้นี่นะ เหมือนเป็น เกราะป้องกัน เรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไปด่าน3ให้ power มาแค่30อันเล่นได้แค่ด่าน3แล้วที่เหลือฉันจะหายังไง เป็นซอมบี้คาวบอยค่ะ เร่งเวลาเลย โห ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแถวบน แถวบน แถวบน โอเค โอ้ยมันเต้นด้วย เต้นด้วย โอเคเปียโนไปแหละ มาค่ะค่อยๆมา ฮึบ ฮึบ แผ่นฟูดมาน้อยจังเลย แผ่นฟูด โอเค รอก่อน ฉันรอตรงนี้ฉันรอตรงนี้ใส่ตุ้ม เผาทีเดียวเป็นกลุ่มเลย ฉันชอบซอมบี้เต้นว่ะ <laughs> โอเค ฮึบ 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 มาค่ะ Plant Food มา เอามาเต้นตูม มาเรื่อยๆเลยเปียโนอ่ะมาเรื่อยๆเลย โอเค ใส่ Plant Food ใส่ มา2ตัวมาเอาไป2อันจะได้ตายยกแถวเลยค่ะ เรียบร้อย รับรางวัล ทีนี้เนี่ยด่าน4กับด่าน5เดี๋ยวไปหาก่อนแป๊บนึงนะดูโฆษณา4ครั้งก็จะได้พลังมา20อัน พอดีเลย แต่ห้ามแพ้เด้อ เพราะว่าถ้าแพ้เราก็จะต้องไปดูวิดีโอใหม่ถั่วตด <laughs> ไม่ชอบเล่นตัวนี้เลย เอาเดี๋ยวนะ วางไว้ตรงนี้ก่อน เร่งเวลานิดนึง โอเค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใส่ค่ะ เดี๋ยวถั่วตดเก็บไว้ก่อน โอเค เนี่ยถ้ามาเยอะๆแล้วก็ใช้ถั่วตดนะคะ โอเคใส่ไป ใส่ไป ฮึบ ถั่วตด ข้างบน ถั่วตด ถั่วตดปูด โอเค อ่ะใส่เข้าไป เอ๊ะแล้วถ้าเกิดใส่ถั่วตดด้วยได้ไหม โอ้มันก็เพิ่มถั่วตดเหมือนกัน เฮ้ยความจริงเพิ่มถั่วตดก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ตายหมู่เหมือนกันนะ โอ้ไม่ทุกคน ทุกคน ยังไงดีเนี้ย โอเค เฮ้ยพี่บัวตายเพราะไอ้นี่แน่เลย ไอเนี้ยหลุดแน่เลย อ้าวแตกไปแถวหนึ่งทุกคน โอเคเร่งเวลาให้ฉันหน่อย นี่ไงฮึบใส่ ฮึบ ถั่วตด โอเคน่าจะชนะได้แหละ น่าจะชนะได้ ฮึบ ฮึบ นั่นจะไปข้างหน้าทำไม มันไม่มีแบบว่า <chuckles> ที่จับย้ายแพนด้วยนะ อ่ะ ฮึบ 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 อ่ะ เร่งเวลาเลยค่ะ อ่ะ เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ยังไงระเบิดมันก็ดีกว่าถั่วอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าถั่วมันก็จัดการหมู่นะ ด่านสุดท้าย โอ้โห คือสร้างอะไรตรงนี้ไม่ได้ แล้วจะฆ่าซอมบี้ยังไง ทุกคน ฉันจะเล่นเกมเดียว <chuckles> ผ่านหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึง อะไรอ่ะ อุ๊ย ทุกคน แล้วอันเนี้ย สมมุติว่าพี่บุ๊กเล่น มันไม่ อ๋อ มันย้อนกลับได้ด้วย เดี๋ยว ทุกคน แตงโม แตงโมนี่มันจัดการซอมบี้ที่แบบว่าย้อนหลังด้วยปะ เฮ้ย ได้อยู่ คือปัญหาคือ เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเราต้องใส่แตงโม อึ๊บ ตุ้ม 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 โอเค ใส่แตงโม ทุกคน ทุกคน อะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นไง ก็ไอ้นี่ Power Lily มันไม่มา แล้วจะชนะได้ยังไงวะ เนี่ย แล้วฉันก็ต้องมาเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ย มันสนุกจัง <chuckles> แล้วฉันก็ต้องติดเกมขายไข่ เอาเงินมาใส่ตรงนี้ เออ ในที่สุดก็มีคนมาเอาไข่ของเรา เอาเงินมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เปิด อ่ะ เดี๋ยว ซื้อรถก่อน โอเค ขนไข่มา มาขายให้คนที่มาซื้อตรงนี้ โอ้โฮ Township แต่ตอนเล่นมันไม่ได้เล่นอย่างงี้นี่โอเคเอาใหม่ทุกคน ยังคิดไม่ออกจะชนะยังไง จะปกป้องได้ยังไง จะปกป้องพืช ซอมบี้ที่มันวิ่งมาได้ยังไง เดี๋ยว อันนี้ต้องรีบเลยด่วนๆ ด่วนๆ รอแตงโมค่ะ รอแตงโมค่ะ รอแตงโม ยังไม่มาอีก เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยทำไมแตงโมไม่มี มีเถอะแตงโม โอเคพี่ปุ๊กแช่แข็งต่อค่ะ เอามาแล้วแตงโม ฮึบ ตูม โอเค เดี๋ยวแผ่นฟูนี่คือต้องให้เต็มเลยนะ ใส่แตงโมค่ะ เอ้ยต้องแช่แข็งก่อนเราควรแช่แข็งก่อนแล้วค่อยใส่แตงโม เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ แช่แข็งก่อนแล้วก็ใส่แตงโม เออแพนฟูต้องมาอย่างนี้ เออแพนฟูต้องมาบ่อยๆ อ่ะพอมันมาอย่างนี้นะ แช่แข็งก่อนเลยแล้วก็ใส่แตงโม เรื่องของเรื่องคือตอนนี้ไม่มีแพนฟูดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่แตงโมตุ๊บ ฮึบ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 เร็วๆโอเค โอ้ยเกือบตาย Plant food Plant food Plant food เฮ้ยจะชนะแล้วนี่ เฮ้ เฮ้ โอเค ได้อยู่ เรียบร้อย เมื่อกี้แพ้ได้อย่างไร ชนะแล้วค่ะ Power Lily เรียบร้อยนะคะกับ Mission Power Lily นะคะตัวนี้พี่ปุ๊กมีอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องซื้อนะดูมีอีกอะไรอีกตัวปะ ซีฟอร่าตัวนี้ไม่มีเอาไว้คราวหน้ามาเล่นให้ดูแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย